ใช่ไหมเฮ้ยด่านสวยอะ
ถ้าคุณกดเริ่มแล้วเหรอ
ใช่
อะไรอะด่านอะไรอะ
ด่านเกมด่านเกม
อ๋อเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเข้าเกมรอนะ
ได้ได้
ได้โค้ดแล้วเหรอเพื่อน
ได้แล้ว
โหลดเสร็จแล้วใช่ปะแบบแล้วบอกแล้วแป๊บเดียว
อุ้ยเอาเรื่องว่ะ
แต่เดี๋ยวผม
ตัวตัวอะไรไม่รู้นะ
มีคนโดนไปหนึ่งรอบอะ
เครื่องปั่นไฟไม่เจอ
ตัวอะไรอ่ะเจอรูนรูนอยู่อะไรไม่รู้โทเทมไฟ พี่กลัวพี่กรีดว่ะ
ไมเคิลนะ
โอเคตอนนั้นถอนโทเทมอยู่ครับโทเทมไฟไม่รู้ไฟอะไร
ไมเคิลอยู่ไมเคิลไมเคิลครับทุกคน
โอเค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  อยู่ล่างอยู่บนเคอร์บี้
เอ่อ บี หนึ่งครับ
บี หนึ่งโอเค สามสองหนึ่ง อ่ารุนหายน่าจะหายแล้วนะหายปะ อ่าเคเอ่อเคอร์บี้อยู่ชั้นชั้นล่างเห็นละ
อยู่กับผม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 
โอเคโอเคโอเค มิกกี้รุนหายไหมน่าจะหายแหละ
พี่ผมหลงทางอ่ะชิบหายแล้วเอ้ากูมาทางตัน
ไอห้องน้ำอ่ะข้างบนข้างล่างเล่นได้นะไม้สี่แผ่น
เฮ้ยผมมาทางตันเชื่อ
ได้ยินเสียงความปั่นไฟอ่ะไม่รู้ข้างบนข้างล่างฟังไม่ออก
เฮ้ยทำไมมีหนูอะ
ใช่ใช่มีหนู สวยสวยเคอร์บี้
ฮิวไม่ได้นะฮิวไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรจุบไว้ก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวมันขั้นสองยังยังหนึ่งถูกไหมยังยัง
เข้าตัวอะไรอะพี่ตอนนี้หนู
ไมเคิลไมเคิล
นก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 ขึ้นหัวแล้ว
ไมเคิลไมเคิล
เหมียวนะ
ไมเคิลถ้าไม่กระจกไม่น่ากลัวถ้ากระจกกูกรีดบอกแค่นี้เลย อีกเครื่องหนึ่งที่ปั่นโอเค ไปไปก่อนนะเล่นเลยเล่นเลยฉีกให้ฉีกให้เล่นเลย อุ้ยกูไปก่อนละกัน
นั่นแหละหนูแหละพี่อย่าเพิ่งมาช่วยหนูนะ
แต่
ได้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 
แต่ว่าไอรอนใช่ไหม
พี่ บางคนถ้าเราไม่ได้เป็นห่วงนี่เราพูดพูดไปก็ได้ป่ะแบบ
ได้ได้ได้
โอ้ย
ดุดพี่นะกลับกลับปะกลับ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 
หัวร้อนว่ะ
บอกเลยว่ามีคนอยากรู้จักสองคนแบบนี้
พี่อยากรู้จัก
ใช่ผมด้วย
เอออยากรู้จัก
ใช่เดี๋ยวผมลากมาเล่นเกมด้วยไงเล่นพ่อพี่ออมเนาะ
คือที่คือโอ้ยคือหนูเคยพูดกับเขาอย่างหนึ่งไงว่า
มัน มันขั้นสามอะวิวิไม่กล้ายกแป๊บนึง
ยังไม่ต้องยกพี่ช่างแม่ง
เฮ้ยแต่มันอยู่ข้างล่างแล้วอ่ะ
เฮ้ย
บีบี้หนีไปไกลก่อนไกลๆเลย อ่ายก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 ไปยกไปยกไป
ต้องไม่ต้องฮิวก็ได้นะเพราะว่าเขาไป
ไม่แล้วแขวนไหนอะมองอะไรไม่เห็นนะตอนเนี้ย What ไปไหนอะ เฮ้ยโอ้นู่นนู่นนู่น หมดหมดสวย
แต่ว่า เราช่วยได้ไหม
ไม่รู้อยู่ไหนนะไม่ได้ใส่ตาดำมา
เฮ้ยอยู่อยู่ใกล้อยู่กับเขา
โอเค โอเคอยู่อยู่เฮอร์บี้ละเห็นละ โอเคบีบี้ช่วยเลยพี่เห็นบีบี้วิ่งอยู่
เขาเห็นหนูอะดิ
ใช่เหรอ ได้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 
เขามองอยู่นะ
ช่วยให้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 แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลงรูกลางสวยสวยสวยมีคนช่วยแล้วสวย บีบี้พี่อยู่ข้างบนอ่ะบนหัวบีบี้อ่ะ ขึ้นมาได้ก็ฮิวได้
เขาตามเหมือนเขาจะตาม
เขาเขากลับมาแล้วเขากลับมา
ไม่ไม่ตามเขากลับ
ใช่เขากลับเขากลับ บีบี้เลี้ยวขวามาแล้วตรงมาแล้วตรงยาวๆขวาหน่อยขวาหน่อย
หวานหน่อย
บีบี้ได้ยินเสียงเครื่องไหมมามามา
ทันโต้เหรอ เออทันโต้
เอาแบบโอเค
หนูงงอะ แค่ว่าเขาทักมาตลอด อย่างเงี้ย คือเขาเป็นห่วงโคตร
เดี๋ยวบีบี้ไปก่อนไปก่อน
ๆ อะเป็นห่วงมากกว่านั้นมั้ง
มา อุ้ยบังให้แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บนึง
พี่บังทางหนู เนี่ยแหละพี่
คานเข้าไม้คานเข้าไม้คานไว้นะเดี๋ยวพี่ลากไกลๆ
<chuckles> หนูคลานแล้ว คืบเร็ว เขาไม่น่าจะอุ้มอะพี่ เขาน่าจะตีพี่
ใช่เขา
แล้ว เขาเขามองพี่
เขากำลังรอเฟสสามอยู่นะ
เขาเขานี่แล้วพี่ พี่ เออพี่สวย
ไป ตรงแผลตัวมันวิ่งเลยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่พี่ยกพี่พับไม้ไม่ได้มันติด killer เมื่อกี้ติดแบบเต็มเต็มอ่ะ
มันติดใช่ ติดเขา
เออติดแล้ว killer ก็งงทำไมเดินไม่ได้เออกูก็งงเหมือนกัน
มันซ่อมที่ห้องน้ำอยู่นะ
เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนอะ
อยู่ห้องน้ำเครื่องนึงอ่ะปั่นได้นะห้องน้ำอ่ะ
เอ่อซ่อมเอ่อห้องห้องน้ำครับ ห้องน้ำ
ห้องน้ำยังไม่ปั่นห้องน้ำยังไม่ปั่นไม่ใช่เหรอถ้าจำไม่ผิด
เขาไม่เอาหนูแล้วมั้ง
เฮ้ย
อ่ะ อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ไม่ใช่แต่ว่าเหมียว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนปั่นเลยข้างล่างปั่นเลยแต่ระวังมันมันมันไปหานะอุ้ยกูพับแล้วกูพับก่อนละกันไอ้เหี้ยกูพับแล้ว พี่พับมาเลยเมื่อกี้โอ้ไอสัตว์ขั้นสามไอ้แม่งเอ้ย
ผมผมไม่กล้าซ่อมห้องห้องน้ำนะ
เอาเลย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 
ซ่อมได้เหรอ
อยู่กับพี่ข้างบน พับไปสามแผ่นแล้วเนี่ยขั้นสามใครจะจุกก็จุกเถอะขั้นขั้นเนี้ย ข้างล่างปั่นได้ข้างล่างปั่นได้ ข้างล่างปั่นได้
หนูไม่เจอไอ้นั่นเลยอะ
ข้างล่างปั่นได้ข้างล่างปั่นได้ เฮ้ยมันไปหาคนปั่นระวัง ไปหาเอ้ยไม่ไม่ปั่นได้ปั่นได้ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังปั่นได้อยู่
เฮ้ย รี รี report คุณนะ
ยังปั่นได้ยังปั่นได้ยังปั่นได้
เจอหนู
เฮ้ยมันไปไหนวะมันไปไหนไม่รู้ไปไหนไม่รู้
อยู่กับหนูเนี่ยแหละ
อยู่กับผมอยู่กับผม
ขั้นสามจะหมดแล้วมันประมาณสี่สิบวิอะใกล้ๆแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย
ไม้พับไปสามแผ่นนะตรงกลางแมปอะพับไปเยอะเยอะมากเลย
ผมได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เขาอยู่ชั้นหนึ่ง หรือ ชั้น หนึ่ง หรือ สอง ครับ
ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหน
อ๋อ ชั้น สอง ค่ะ
โอเค งั้นผมกลับไปซ่อมห้องน้ำ
อีบ้า ตายยาก แล้วฉันไป ฉันใช้ไปตอนไหนวะ
เฮ้ย พึ่งหมดไอเวน ตรงนี้เสร็จอยู่ ฮิวไหมไม่ฮิวโอเค ไม่รู้อยู่ไหนนะ สวย อยู่กับพี่อยู่กับพี่ ไม่กลับไม่กลับอยู่กับพี่อยู่อยู่กับพี่อยู่ กลับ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 จริงกลับจริงกลับจริงปล่อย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  ก็เมื่อกี้มันไม่กลับอ่ะอยู่ดีก็กลับ
Report คุณนะ <chuckles>
เสียงพี่กระตุกไหมคือแฟนพี่ stream เกมอยู่อ่ะไม่รู้ดิ กระตุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เล่นใช้เน็ต สี่จี เล่น พี่อยู่ไหนอะล่างบน
อยู่กับหนู
คุม กับหนูโอเคหนูหนูอยู่ตรงตะแกรง
ข้างล่าง
อยู่กับหนู
พี่เห็นละ
อยู่กับหนูเหรอ ที่นี่มีหนูหลายตัวครับ
ผมก็ใช้ไฟส่องให้นะ
ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ
ไม้ปะไม้ปะ
ไม้ไม่มีสักแผ่นเลยเหรอ
พี่พับไปสามมาข้างบนอ่ะเพราะว่ามันขั้นสามเมื่อกี้ โคกไว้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 
เอาผมเอาผม
กลับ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 
<sighs> ทำไมพอเขา หนูคุยกับเขาอย่างงี้เขาเหมือนเหมือนหนูผิดเลยวะ
โอ้ยเฮียอย่าขั้นสามจากกู อย่าขั้นสามจากกูเออ
อยู่ไม้นะ
กลับ ไม่รู้กูจะเทรดอะ เฮ้ย มันต้องพับฝั่งโน้น เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เมื่อกี้แทงหลังหนูยังไม่หมดนี่
ไม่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 
ลาก่อนพี่
ไม่โหเอ้ย
ต่อแล้ว พี่เอาประทัดหนูไป หนูมีประทัดอยู่
อืมตาบอดไปมึง
ประทัดหนูไป
ไมเคิลตาบอดไมเคิลตาบอด เอาดิ ไมเคิลตาบอด
อะไร Star Wars
ฮะพี่ปากันมาประทัดไปเมื่อกี้ ไปได้สัตว์ <laughs> โอ้ยไม่ทัน มีลุกมีลุกมีลุกไม่นะไม่นะโอ้แตก
เขาเฝ้าเหรอ
ไม่รู้อยู่ไหนอะ อ๋อโอเคตามนั้น
แต่ว่าเขามีบาร์บีคิวใช่ไหม
อืมมันไม่น่าติดนะเพราะเสียงหัวใจยังมีอยู่เลย เอาเทียทางตันกูแตกเลยละกัน เอากูตันกูวิ่งติด
เฮ้ยพ่ออยู่ที่นี่นะ
วิ่งโทบี้ไปช่วยพี่แตก
ช่วยแล้ว
มีลุกมีลุกมีลุกมันอุ้มเลยเหรอ โอ้โหมาของจริงอุ้มเลยอ่ะ ตรงนี้มีทางขึ้นไหม โอเคขึ้นไปแล้ว ยัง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 ไม่ขึ้นกำลังขึ้นไปบันไดบันไดขวาเอ่อซ้ายมือพี่อ่ะ
เออพี่ปั่นเครื่องอะไรก็ได้เดี๋ยวผมไปช่วยเอง
เฮ้ยผมรักษาก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับผมผมผม
ไม้ตรงนั้นยังอยู่แผ่นหนึ่งนะเออแถวแถวนั่นอ่ะอืม
ขอโทษผมขอโทษ
หลุมประเด็นคือหลุมตรงนี้ไงคิดเราเห็นหลุม
โอ้โหแล้วทำไม
น่าจะไม่ได้สวยยาวเลยยาวเลย
ช่วยนะ
เอาเลยเอาเลย
เขากลับไปคนที่ซ่อมอยู่
โอเค
เขามีบาร์บีคิวนะ
น่าจะใช่
เออคนที่อยู่ชั้น บี หนึ่งอะช่วยได้นะ
ไม่ใช่ บี หนึ่ง อ่ะอยู่ B อยู่ใต้ดินเลยตอนเมื่อกี้
อ๋อ บี สองครับ
เราเห็นละ ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะกลับแน่นอน
เฮ้ย
ไปแยกย้าย
มา
เมื่อกี้ปั่นตรงไหนกันนะข้างล่างข้างบน อ๋อเห็นละเห็นเครื่องละปั่นข้างบนอยู่ สวย ระวังวิ่งไปเจอคนเจ็บด้วยกันนะ ไม้ไม้ตรงห้องน้ำอยู่นะเคอร์บี้สี่ไอสองแผ่นอะตรงห้องน้ำตรงห้องวีอะระวังแล้วกันสี่มีสี่มีสองแผ่น กูแตก
พี่ปั่นพี่ปั่นอยู่ใช่ไหม
กูแตก
อ๋อ
ก็เครื่อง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 นี้แหละแตกแล้ว ผีมัน ไม่ลังเลในการอุ้มเลยว่ะ
ผมอยู่โต๊ะก่อนนะเขามีบาร์บีคิว
เคอร์บี้หาหลุมนะครับอย่างน้อยเคอร์บี้รอดก็ยังดี
เคอร์บี้รู้หลุมเคอร์บี้รู้ว่าหลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ห้องห้องห้องเย็นอะ
ผมหา แต่ว่าผม
ข้างล่างอะ
เออรู้แต่ว่าผมลืมแล้ว
ใช่ห้องเย็นข้างล่าง
เคอร์บี้เคอร์บี้ไปรอที่หลุมก็ได้
เพราะ ลงอยู่ที่ไหนนะ
เอ้าห้องเย็นข้างล่างไง เสาที่พี่โดนแขวนเสารองล่าสุดอะ
หาหาเจอยังเห็นหาเจอแล้วบอก เห็นแล้วแล้ว
เอ๊ะ พ่ออยู่ที่ไหนโอ้โห
มัน
อ๋อเออ
มันจะมีเสาอยู่มุมแมปอะไม่ไม่ใช่อันนี้ว่ะ
ไม่ใช่นี่เหรอ
อันนี้ไงขวามือพี่เฮ้ยหยุดหยุด จับไปกลับไปหันกลับไปหันกลับไปเออเนี่ยนั่นน่ะเออนั่นแหละ
นี่เจอแล้วครับ
เอาฮิวไปอ่า ไม้ยังอยู่ใช่ตรงเนี้ยเคอร์บี้ด้านซ้ายไม้ยังอยู่ใช่ไหมดูไว้หน่อยดิ
หืม
เดินเดินมาหน่อยดิเดินมาหน่อย ไม้ไม้อยู่ไม้ซ้าย ไม้ไม้หายไม้หายไม้หายไปละไม้หายไปละก็ระวังแล้วกันไม่มีไม้อะ
ไหนทำไม่เข้าใจโอ้ย
ถ้าอุ้มถ้าอุ้มอุ้มแขวนเลยก็น่าจะทันอยู่อะไม่อุ้มอะระวังแล้วกัน
ผมมีลูกเองไม่ต้องห่วง
โอเค แมวไม่กระพริบอะสบาย
อุ้มหรือยังครับไม่มีหรอ
อ่ะหยิบดูอีกคนดีกว่าทำอะไรอยู่ เอาว่า ห้องตันนะอ๋อไม่ตันเฮ้ยมาอ๋อมันปั่นแล้วไงเมื่อกี้มันตัน เอาวะเจ็ดสิบสองวะไม่ข้ามเมื่อกี้ไม่เข้าหน้าต่างเหรอ เมื่อกี้เข้าหน้าต่างทันไหม
เฮ้ยเขาเจอท่อแล้วใช่ไหม
ใช่เจอท่อ
ผมมองไม่เห็น
โอ้โฮ
ไม่เมื่อกี้ถ้าตรงไปหน้าต่างก็คิดว่าน่าจะทันอยู่นะเพราะว่า killer มันเดินช้ากว่าตั้งเยอะ
อ๋อ
โอ๊ย แปลว่าเขารู้แล้ว โอเค
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้โฮ เพื่อน <chuckles>
แขวนเอาอู้แขวนเฉยเลย
ไปวิ่งรอครับ
อุ้ม อุ้มแล้วเหรอ?
ประตูใช่แต่หลุมอยู่ตรงนี้ไงเนี่ยเนี่ยเออต้องไปเสี่ยงหน้าหลุมไปเสี่ยงหน้าหลุมเสี่ยงไปดีไปเสี่ยงเอาเลยเออสวยนั่นแหละสวยครับ
ออกมาพี่รีบไปเลย
ขอบคุณครับ
มีกี้ถ้าไม่ยืนหน้าหลุมคือแตกอะ
โอ้ย